ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะผม วันนี้นะผมก็จะพามาดูกล้วยป่าด่างนะครับที่ผมได้ทำการเพาะไว้เมื่อ เดือนที่แล้วนะผมเนี่ยครับตัวนี้เป็นชุดแรกนะครับที่ผมได้ทำการเพาะไปนะครับ โดยวิธีการ ควบแน่นใส่กล่องนะผมนี่ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ากล้วยป่าชุดนี้นะครับเป็นลายคล้ายๆฟลอริดานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แต่ว่าพอเพาะมานะครับมัน มันไม่ออกด่างนะผมซึ่งผมว่ามันยังไม่ด่างนะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นธรรมดาของกล้วยป่านะครับที่มีสีแดงๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครเคยขึ้นเขาหรือว่าอยู่กับป่านะก็จะรู้นะว่า กล้วยป่าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะออกแดงๆแบบนี้นะผม ซึ่งมันก็จะมีอยู่สามต้นนะครับที่ออกคล้ายๆกล้วยป่านะผมซึ่งมันจะมีด่างอยู่สามต้นนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมซื้อมานะครับนี่ครับถ้ากล้วยด่างจะเป็นอย่างนี้นะครับกล้วยป่านะครับ ก็จะมีลายขาวๆอย่างนี้เห็นนะครับนี่ครับ นี่เป็นหลอดใบใหม่นะครับก็จะประมาณนี้นะผม ซึ่งในชุดนี้ครับมีอยู่สิบสองต้นนะครับ นี่ครับจะมีต้นนี้นี่ครับสองต้นครับที่ ยังไม่เป็นสีแดงนะครับ นี่ครับถ้าเป็นสีแดงจะเป็นเหมือนต้นนั้นนะครับ เนี่ยครับซึ่งต้นนี้นะผมสังเกตเห็นนะครับก็จะมี ลายเขียวๆนะครับเป็นเส้นเขียวๆตรงนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ลายน้ำนะครับซึ่งผมได้เปิดดูใต้ใบแล้วนะผม ใต้ใบก็จะเป็นเขียวๆเหมือนกันครับนี่ครับ ซึ่งไม่ใช่ลายน้ำนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นคล้ายๆต้นแม่นะครับเป็นลายด่างคล้ายๆฟลอริดานะครับต้องรอมันโตกว่านี้นะครับเนี่ยครับ แต่ว่าต้นนี้ก็จะมีลายขาวๆให้เห็นนะครับ นี่ครับต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับที่ว่าออกด่างนะครับ ก็มีห้าหกใบนะครับต้นนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะเอากล้วยด่างทั้งหมดของเรานะครับที่เป็นด่างแดงๆนะครับเอาไปลงดินเลยนะผมซึ่ง ถ้าลงดินนะครับมันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้นะครับก็ต้องรอลุ้นรุ่นลูกของมันนะครับ ว่าจะมีด่างเหมือนต้นแม่ไหมนะครับนี่ครับ ต้นที่ว่าเป็นแดงๆนะผมก็จะเอาลงดินให้หมดเลยนะผมนี่ครับ เนี่ยถ้าด่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นป่าด่างก็จะเป็น ออกขาวๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับด่างขาวๆเนี่ยครับนี่ครับสังเกตดูที่ใบนี้ครับชัดเจนเลยนะครับ ต้นนี้ผมซื้อมานะพันกว่าบาทนะผมนี่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะครับเอากล้วยทั้งหมดนะครับไปลงดินนะผมเนี่ยครับ ที่แรกนะครับชุดนี้ผมว่าจะปล่อยขายนะแต่ว่า กลัวลูกค้าเอาไปแล้วมันไม่ด่างนะครับ ไม่อยากให้เอาไปลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงดินให้หมดเลยนะผม ก็ต้องรออีกประมาณสักห้าหกเดือนนะครับรอดูนะครับว่า จะด่างไหมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ผมขนมานะครับขนมาแล้วก็ใบมันก็เลย แตกๆเงี้ยครับโดนลมนะผมนี่ครับ ด่างแดงๆอย่างนี้นะผม อายุไม่ถึงสองเดือนนะครับกล้วยที่เราเพาะเนี่ยครับในกระถางสี ส้มๆสีกับสีขาวเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันหมดนะครับ แต่สังเกตดูนะครับ กระถางใหญ่จะโตเร็วกว่านะเพราะว่ารากมันออกไปหากินได้ดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าจะปลูกนะครับผมแนะนำให้ใส่กระถางใหญ่ๆนะครับถ้าจะปลูกในกระถางนะครับแต่ถ้าจะลงดินก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่ารากมันสามารถ ไปกินได้ไกลนะผมกล้วยนะครับ หลายเมตรนะครับผม เมตรสองเมตรนะครับกล้วยนะครับรากของมันนะครับที่มันออกไปกินสารอาหารนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะไปเอาไปปลูกอยู่หลังบ้านนะครับก็จะทำการปลูกนะครับผม นี่ก็สังเกตดูดินนะครับที่เราผสมนะครับมีคนถามกันมาเยอะเลยนะครับผมสูตรที่ผมผสมนะครับ ก็จะมีใบก้ามปูนะครับผมดินใบก้ามปู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินธรรมดาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เน้นย้ำนะครับเราต้องใส่ดินธรรมดาเข้าไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ รากมันเกาะกับดินครับเราจะไม่ใส่ ดินปลูกอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็พีทมอสอย่างเดียวเราจะไม่ใส่แบบนั้นนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้กล้วยเค็มตายนะครับ นี่ครับ ก็พิสูจน์เลยนะครับว่าการใช้ดินปลูกแบบนี้ทำให้โตเร็วมากนะครับผม เนี่ยบรรยากาศวันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเหมาะกับการปลูกผักปลูกของมากนะเพราะว่ามันจะทำให้ ผักที่เราปลูกไปนะไม่เหี่ยวนะผม นี่ครับเราไม่จำเป็นต้องไป หาอะไรไปคุมนะเพราะว่าวันนี้ไม่มีแสงแดดแน่นอนครับฝนมันจะตกนะผมวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการขุดหลุมนะครับผมก็ เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนสามหลุมนะครับนี่ครับใกล้ๆกันเลยนะครับผม พื้นที่มันน้อยนะครับก็เลยเอาประมาณนี้ก่อนครับนี่ครับ ก็ด่างสวยมากนะครับก็เป็นด่างแดงๆนะผมซึ่ง สำหรับตัวผมนะครับมันยังไม่ด่างนะครับไม่ด่างที่ต้องการนะครับ ลายที่เขาขายมาบอกว่ามันเป็นด่างคล้ายฟลอริดานะครับ เนี่ยครับแต่ว่าในเมื่อมันด่างแดงนะผมก็จะลงดินเลยครับผมเนี่ยครับ ใบสวยทุกใบเลยครับขนาดผมไม่ค่อยได้อยู่ดูแลนะครับเนี่ยผมออกไปทำงานที่อื่นนะครับ ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะผม ทิ้งไว้จน เอามาลงดินนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูที่รากนะครับรากก็จะเริ่มขดแล้วนะผม ถ้าเจอรากขดแบบนี้ครับก็ให้ตัดทิ้งแล้วไม่ต้องไปเสียดายนะผมเนี่ย รากมันเริ่มขดขึ้นข้างบนแล้วครับ เนี่ยมันหากินได้แค่นี้ครับในถุงนะมันก็เลยไม่ค่อยโตนะครับก็เดี๋ยวเอาลงดินเลยนะผม มันจะโตได้กว่านี้นะครับแต่ว่ามันไม่ด่างนะครับเหตุผลหลักๆคือมันไม่ด่างนะครับก็ จะเอาลงดินเลยนะครับ นี่ครับเราจะลงดินอยู่ เก้าต้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงดินให้ดูก่อนสามต้นครับนี่ครับ ก็ดินก็จะเป็นดินหลังบ้านธรรมดานะครับไม่มีอะไรนะครับไม่ได้ผสมอะไรนะครับผม สังเกตดูที่รากเขาครับ รากก็สวยงามครับเดินดีนะครับราก เนี่ยถ้ารากแบบนี้นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับว่ากล้วยนะครับไม่ไม่ตายแน่นอนครับถ้าลงดินนะครับ รากยึดดีขนาดนี้ครับ พยายามอย่าให้เบ้ามันแตกนะผมอย่าให้เบ้าดินเบ้ารากมันแตกนะผม เนี่ยครับตัวนี้ก็เอาลงดินเสร็จแล้วนะผม เนี่ยครับ ก็จะมีด่างแดงๆให้เห็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้น ลุ้นหน่อนะครับ มันลุ้นหน่อแล้วก็ลุ้นตอนมันโตนะว่ามันจะด่างคล้ายๆฟลอริดาเหมือนที่เขามาขายไหมนะครับ เนี่ยครับหลังบ้านก็จะมีหินมีอะไรอย่างนี้นะผม ดินก็ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าน่าจะมีแร่ธาตุเยอะนะครับ เพราะว่าผมปลูกอะไรเข้าไปก็สวยนะครับ ดินอยู่ตรงนี้นะผม ปลูกเสร็จนะครับ ก็ทำการรดน้ำนะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะให้รากเดิมนะครับ เกาะกับดินใหม่นะครับ หลายคนยังไม่เข้าใจในจุดนี้นะผม เวลาเราปลูกผักเสร็จนะครับ ให้เราทำการรดน้ำนะครับ ให้มันเปียกๆไว้นะครับ รากมันจะได้ยึดกับดินครับ นี่ครับ แล้วก็จะทำให้ไม่เหี่ยวเฉาด้วยนะผม รดให้ชุ่มๆเลยนะผม นี่ครับ ก็มีหลายคนนะครับ เข้ามาปรึกษาผมนะว่าผมซื้อมาจากที่ไหนนะ ผมก็อยากจะบอกนะครับ แต่ว่าผมเพาะขึ้นก็จริงนะครับ กล้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ด่างนะครับ ผมเพาะขึ้นก็จริงนะครับ แต่มันไม่ด่างนะครับของเจ้านี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผม ซึ่งผมก็ไม่อยากจะบอกนะว่าผมซื้อมาจากเจ้าไหนนะครับ เวลามีคนมาถามนะครับ เพราะว่ามันไม่ด่างนะครับ ซึ่งผมเป็นคนเพาะเองนะครับกับมือนะครับผม ของเจ้านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เหลือนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต้นที่ผมยังไม่ได้ไปปลูกนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีอยู่หกต้นนะครับผม นี่ครับ สามต้นนี้น่าจะมีแววน่าจะด่างนะ เพราะว่ามันไม่แดงเหมือนต้นอื่นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นด่างขาวๆนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นๆขาวๆนะครับ นี่ครับ ต้นนี้น่าจะเป็นด่างฟลอริดาเลยนะผม ด่างคล้ายๆกล้วยฟลอริดานะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ข้างล่างใบก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ มีเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ออกสีแดงนะครับ อายุเท่ากันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเขียวๆอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นด่างฟลอริดาชัดเจนแน่ครับ ต้องรู้ต้องรอดูตอนมันโตนะผม เนี่ยครับ เพราะว่าต้นอื่นนะครับ มันเป็นด่างแดงๆนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของกล้วยป่านะครับ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กล้วยเสือพานนะครับ ที่ผมมาเพาะนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเกษตรบ้านนอกด้วยนะผม